มันจะโกนก็โกนไม่จะโกนนะ
เดี๋ยวเอาเก็บ
หมามันรักหมามันรักไม่โกนก็เถอะ
เดี๋ยวไปเก็บอีกทีนะ
บางคนมันกินหวานมากหวานน้อย
เข้ากัน ได้
ตามที่ตามสูตรเลยอ่าเป็นชุดหน้าก็ หน้ายกสั้นๆแนวนี้หนึ่งสองสามสี่ ประมาณสี่ชุด เออลมพัดเย็นได้หน่อย เหมือนมันกินร้อนช้านะ ว่าไหม
ใช่ครับ แต่ว่ามัน มันทำให้เราได้ซ้ำนะพี่
ใช่
ถ้ามันแบบไปครั้งเดียวแล้วมันไปเยอะเกินบางทีมันก็เยอะเกินครับ ในความรู้สึกเต้ก็ถ้าถ้าถ้าทรงไหนที่คิดว่ายังไม่ค่อย แน่นมากๆอะเต้ก็จะใช้ตัวนี้ขึ้น
เออก่อนมีลุงอะไรคนนะที่ชอบขี่จักรยานนะ แถวตรงเนี้ย ยังอยู่ไหมอ่ะ
อ๋อที่ชอบ
เออแกผอมๆขี่จักรยาน
อ่าเนี่ยเนี่ยเอาก็มา
ขี่จักรยาน
ไป ต่ำๆอ่ะ
ก็
ตายไปแล้วตาดับอะ
อ้าวเสียไปแล้ว
พี่ก็ดูเงา
เสียไปแล้วตาดับอะ
ชุดมันจะไล่กัน
ผอมๆตัวเล็กๆอะ
อ่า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 
นั่นแหละเสียไปแล้ว
ลุงดับลุงดับเนาะ
แต่จริงๆอะ ตรงความสูงอะก็ได้อยู่
ก่อนแกขี่ไปเล่นที่ร้านไงนั่งเบียร์กระป๋องกระป๋อง
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 เราถ้าเอาตามเกณฑ์ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นตีนหัวของกลางอยู่
หนีหนีไปกันหมดแล้วเนาะ เก่าๆอ่ะ
แต่ปลายที่เราขึ้นไปมันจะเป็นช่วงช่วงทุยของหัวเขาพอดี
ช่างไปฟังก็ไอ้ดับเอง
นี่แหละพี่กำลังดี
อ่าลุงดับเนาะหนีไปซะแล้ว
อืม
เออหนีไปเที่ยว ไปสบายเลยไม่กลับมามาหาเลยเนาะ
ข้างบนนี่
กลับมา
เอาไว้ยังไงดีครับลุงเอาไว้
เอาไว้บีไว้ครับ
เออ
สั้นอีกหน่อย
สั้นอีกหน่อยเนาะ
เออ
พอมันยาว
มันยาวไปแล้ว
เออเล่นเล่นตามทรงนะ
พี่ก็จะเอาผมหน้าเป็นเกณฑ์พี่ก็บอกไปเลยว่าตอนนี้ลุงบอกว่ามันยาวมันจะเอาสั้นอีกหน่อยสั้นอีกหน่อยนะ
เหลือยายจุ๊กไงไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ยายจุกนะแม่แม่
ก็ประมาณสัก อันนี้
แม่ของที่ แม่แม่ที่จ้ะ ส่งในพี่น้อง
เออแนวนั้นแหละ
ประมาณนี้
เออ
เสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็เอาผมเนี่ยเป็นไกด์
อืม แล้วก็หวีเสย
ได้ทั้งหัวเลย
มันทำงานอยู่โรงพยาบาล
เอาชุดหน้าก่อน
เอา
หวีซอยหวีซอยใช้ใช้เครื่องมือให้ถูกประเภทครับเออ
หวีซอยพี่ มันก็จะอันนี้กว่า
พอซอยก็ใช้หวีซอย
นั่นแหละ
พอตัดก็ใช้หวีตัดแยกเครื่องมือกัน
อันนั้นนะ จันผ่าตาหมองมา
ยกเลยยกไล่ขึ้นมาเลยกรรไกรดิ
ตลบเอง
ปัตเตอร์เลียนมาถือทำไมเราหำ <laughs> มันงานกรรไกรแล้ว <laughs> แล้วไปไหนต่อจะไปไหนต่อ
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
ก็มาสองคนกลับสองคนบ้านใครบ้านมัน
อ่าอ๋อเดี๋ยวทิ้งกันไม่ได้เนาะ
เออ
ทิ้งกันซะแล้วแต่หล่อแล้วไปเลยหนีไปก่อนเลยเสยเลยหวีเสย เออหวีเสยยกมาแนวนี้ นี่หวีอย่างงี้ยกมาแนวนี้แล้วก็ตัดเออแล้วก็แล้วก็ไล่เลย
ก็หมอมาไม่ได้นะตาตา
ปึ๊บ
ตามองไม่ค่อยเห็น
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่ไม่กิน
ปึ๊บเออหรือใช้มือรวบก็ได้แล้วแต่
แล้วไปรับหมอมาเนี่ย
อืม ครับ
ตามองไม่เห็น
อ่าหวีเสย
โตนะคน
เออเออดึงออกเออ ยกหน่อยพยายามอย่าอย่าพยายามอย่าพึ่งสั้นตัดครั้งแรกอะ
อ่า
ตัดประมาณนี้เออประมาณนี้ได้อยู่อ่าหวีให้ดีสางให้ดี
น้ำต้มเลยเงี้ยโอ้โห ไม่ไหวครับ
ถ้าเอามือรวบตัดเลยถ้ามันไม่ถนัดนะมือรวบมายืนข้างหลังได้เลย
กินเอาอร่อย
เออ
กินมัน
ถ้ามันงึกงักงึกงักอะเออมือรวบตัด ต้องไปอย่างนี้
กินเพราะมันอร่อยมันเลย
เออเออนั่นเออเออนั่นเอาเอาที่เราถนัด ถ้าทำแล้วไม่ถนัดอย่าไปทำ
บางคนก็ไม่เอาเลยนะนมอ่ะ
เออ เกินเกิน
กินแบบ
ชุดหน้าคือชุดหน้า
ปึ๊บ
เออชุดหน้าคือชุดหน้า
จ้าเดี๋ยวกิน
เออ
อ๋อ
เออนั่นน่ะนั่นแหละตัดเลยกรรไกรตัดที่หำ เออน้องไก่ซอย อืม ถ้าผมเส้นเล็กบางๆเนี่ยใช้กรรไกรตัดอย่าไปใช้กรรไกรซอยผมบางอยู่แล้วเออ เอาไหมเออหวีรวบยก เฉียงไปข้างหน้าเออสโลปไปข้างหน้านั่นแหละมือตามเออหวีมือตามเออ รวบมาตัดเลยนิ้วเราแหละตัดไปเลย เออมันมันเกะกะมันก็ตัดไปเลยนิ้วเรานะเออ
แปลกใจว่าเนาะ ผม
เออมันเกะกะนัดนิ้วเนี่ย
ตอนเป็นนมหนาเบอะเลยผมอ่ะยิ่ง
เออ เออมันไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ยิ่งแก่ยิ่งบางยิ่งแก่ยิ่งบางเออไปงั้นแต่
เออ เออ
ขี่มอไซค์เร็วเปล่า
อ่าเวเว
ผมร่วงอะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอานะเอานะชุดที่หนึ่ง
ลมตี
ชุดที่หนึ่ง
ใช่ไหมรวบตัดชุดที่สอง
เออ
ชุดที่สามชุดที่สี่ชุดที่ห้าสักห้าชุดเออเมื่อกี้เราชุดที่หนึ่งปุ๊บเราข้ามไปชุดที่สามเขาเรียกว่าข้าม
อ๋อครับผม หนึ่ง
เท่านั้น
อ่า
อ๋อแถวรามใหญ่เนี่ย
เออ ตอนนี้ชุดที่สอง
โน่นนั่นน่ะ
ไม่ต้องไปแบ่งคือรวบตัดไปเลยนิ้วเข้าเลยสิ
โอ้ลำ
เข้าข้างล่าง <laughs> แกลืมเนี่ยใช่ไหมแกลืมใช่ไหมบอกมาดีๆ
ใช่
เออแกลืมอืม
เหมือนเราเราดูชุดแรกมัน
เออ
ตรงประมาณไหนชุดต่อไปพี่ก็เอา
อืม
เออ
ส่วนชุดแรกเข้าเข้าไปหน่อยนึงครับ
เออ เออ ลืมซะแล้วช่าง
เลยอ่ะ ตาไม่เห็นคืนเลย
มามามาทำให้ดูนะหนึ่งรอบ นี่นะชุดที่หนึ่งปุ๊บดึงปุ๊บตัดปุ๊บชุดที่สองดึงรวบปุ๊บตัดปุ๊บนะ
มันจะมีส่วนของชุดแรกเข้ามาด้วย
ชุดที่สามปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัดปุ๊บ
พอชุดที่สามปุ๊บจะมีส่วนของชุดที่สองเข้ามาด้วยพอชุดที่สี่จะมีของส่วนชุดที่สามเข้ามาด้วย
ชุดที่สี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหม อ่าอ่าแต่อธิบายไป
พอไปชุดที่ห้าก็จะมีชุดที่สี่เข้ามา
อืม อืม อืม
มันจะมีนิดนึงนะพี่เพื่อมาเป็นไกด์ครับ
อืม คือไม่ต้องไปไปหวีออกก็ได้เพราะว่าผมน้อยผมน้อยเราสามารถหวีมาได้เลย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 อย่างนี้
จังหวะเราเราลูด ลูดนิ้วขึ้นอ่ะอันไหนที่มันสั้นมันก็จะหลุดไป
เอออ่าเออ ไม่ต้องไปแบ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเออพอสร้างปุ๊บมันหลุดไปเองโดยอัตโนมัติอะนะ
นี่เริ่มหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เออรวบข้างล่างรวบข้างล่างรวบใต้หวีเออ
ข้างล่าง นิ้วเข้าล่าง หวีขึ้นอ่าลูดขึ้น
รวบใต้หวีรูดขึ้นมาปื๊ดนั่นแหละตัดเลย แค่นั้นเอง
จำตัวแล้ว
อ่า
เนี่ยผม
โอเค
พี่มองสมมติว่าถ้าเส้นผมอะเป็นเป็นเหมือนไม้จิ้มฟันนะพี่
ให้ใช้ได้เออ อ่าแหละถูทิ้งเลย
มันขึ้นตรงไหนอะ มันจะไปองศาตามนั้นพี่นึกออกปะ ตรงเนี้ยผมขึ้นตรงเนี้ย
เดี๋ยวคิ้วให้คิ้วยาว
องศาก็จะไปอย่างนี้
อืม
คนสมัยก่อนทำไม
พี่ยกให้ให้
อืม
ทุก
ตามองศา
คิ้วยาว
คนเลยเลย
ไม่งั้นบอกว่า
ไม่ใช่หรอกแก่แล้วอย่างนี้แหละคิ้วจะยาว
องศายก คือยกให้ตามที่องศา
เหรอ
อืม
เออทุกคนไม่ว่าใคร
อ้าวทำไมไม่หล่นเหมือนผม
ผมแต่ละสมมติว่าตรงเนี้ย
เออแก่
เลยล่ะ
สมมติว่าตรงเนี้ยไม่มี
ยิงดกหนวด
เป็นไม้จิ้มฟัน
เออ
คิ้วเขาเนี่ยหูคนหูเนี่ย
แต่มันจิ้มอยู่อย่างเงี้ยพี่ว่าไม้จิ้มฟัน มันจะขึ้นเอียงนิดนึง
ใช่
ยิงงานยิงหมาแต่ผมอาจจะหายไป
แล้วรูปหัว
เออผัดกัน
อืม
ก็ก็คือจะให้พี่ยกเต้พูดคือจะให้พี่ยกองศาตาม
อืม อีที่จะให้ขึ้นไม่ยอมขึ้น
ใช่
ตาม
อืม
รูปผมเออใช่พี่ อ่าอันนี้อันที่สองอ่ะลองใหม่อ่ะอ่าครับ จากข้างล่างพี่นิ้วนิ้วอยู่ข้างล่างล่างอย่างเงี้ย มันมันจะไปที่สองสองอธิบายไม่ถูก เข้าใจป๊อปเลยว่าทำไมป๊อปชอบแบบขอทำให้ดูอธิบายไม่ถูก นี่แหละเป็นเหมือนกันเลย
<laughs> ต้องทำเออ
ว่าไม่รู้จะบอกยังไง อันนี้อันนี้ถือกันอยู่ไกลใช่ไหมพี่ ปึ๊บ อันนี้ครั้งแรกครับ
ไม่เป็นไรอ่าอะไรเก็บไม่เป็นไรพี่ตามทรงก็ประมาณนี้แหละครับ
ปุ๊บพี่ก็หวีหวี
อันนี้มันเก็บรายละเอียดเฉย
หวีไว้หน่อยนึง แล้วให้มันวนชุดหน้ามา
ๆไล่ยก ไล่ยก
ชุดหน้ามาด้วย
ถ้ามือรวบตัดมันก็จะจับเห็นชัดกว่าแต่ถ้าหวีไล่ยกอ่ะมันก็มันมันได้ไวแต่มันถ้า
อ่อนมั่ง อ่อนมั่งหนักมั่งมันก็เลยมองไม่เห็น
เออถ้าถ้าเราไม่ ยกองศาไม่เท่ากันอ่ะมันก็จะสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำอะไรเงี้ย
ปึ๊บ พี่ก็พาอีก มันอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ย พามา
ตัดเสร็จก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์
พามาเป็นแถวที่สี่
อืม อืม
แต่แต่ที่สำคัญคือเวลา
เดี๋ยวนะครับเสร็จแล้ว
อืม
พี่หวีขึ้นแล้วครับพี่ต้องเอานิ้ว
เอาอะไรจะเอาอะไร
ไปผมจะไปบริจาคเลือดด่วน
แงะมา
อ๋อ
ถ้าครั้งแรก
แป๊บนึง
เรายังรู้สึกว่า
เลือดกรุ๊ปกรุ๊ปเลือดเดียวกันเหรอ
จับได้ไม่ดีอ่ะ
ได้หมดครับแล้วเขาไปฟอก
ไม่เขาให้
ฮะ
อยู่แล้วก็ต้องไปฟอก
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้นะถึงกับขั้นอย่างนี้เลยนะควักอะ เนี่ยเราเรานิ้วเข้านิ้วนิ้วนี่คือลูดหน้าผากไปเลยนะ
ผมไม่กินเหล้าผมไม่ดูดบุหรี่
ตามที่แบบว่าจะเอาเอาตั้งแต่ตีนอ่ะใช่
แล้วก็เรื่องเที่ยวผู้หญิงไม่มี
แล้วพี่ก็ลูดขึ้น ที่สองเหมือนเดิมพามา พี่ก็เอา
กินแต่เหล้าบอกงั้น
อืม
ข้างหลังนี่ไม่ต้องสนใจเราก็ลูดไปเลยเหมือนกัน
เราก็ไม่กิน
เหล้าเหล้าบุหรี่ไม่สูบ
โทษนะครับดู
กินแต่ไม่ตัวไวตามิล
มันจะง่ายแต่ที่สำคัญพี่ต้องอย่า
แข็งแรงเลย
ถ้าถ้าจริงแล้วถ้าผมไม่ไปอยู่ระยองนะผมได้เป็น
ลืมว่านิ้วจะอยู่ล่างนี้ตลอด
ไอ้พระเทพส่งเหรียญมาให้ผมผมไม่ยอมไปรับอ่ะเขาส่งเขาส่งรายละเอียดมาให้ผมไปรับกับพระเทพผมไม่ไปอ่ะขี้เกียจใส่สูท
เออ
ต้องไปใส่สูทแล้วถ่ายรูปอ่ะ ผมก็แค่ว่าให้ส่งเหรียญมาตอบแล้วว่าให้ส่งเหรียญมาผมไม่เอา
อ่า ถ้าเรายังรู้สึกว่ามัน
ใบประกาศ
เราหนีบได้ไม่ดี
ถ้าห้าสิบ
เราหนีบได้มากกว่านี้อีกอะเราก็ปล่อย
กี่ครั้งนะเขาเขาให้
ห้าสิบครั้ง
อะไรนะ
อย่างนี้ก็ได้พี่แล้วก็
ห้าสิบครั้ง
ลูดขึ้นแล้วก็ดูเส้นไกลหน้าว่าจะมีเส้นที่สั้น
ครับผมถ้าผมไม่ไประยองผมเกินห้าสิบไปแล้ว
ตัดเข้า
แต่ก่อนผมอยู่พิษโลกอยู่สุโขทัยนะสามเดือนผมไปแล้วสามเดือนผมไปแล้ว
กินน้อยไม่ได้
ได้บุญไปเลยเนาะ
ปล่อยเลยอ่าแล้วก็อ่าปล่อยเลยก็ได้อ่าแล้วก็หวีพามา
หูตาไม่ฝ้าฟาง
หวีขึ้นหน่อยนึงนิ้วเข้า
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
อ่า
ถ่ายถ้ามันก็ว่าเราถ่ายเลือดนี่แหละ
อีกทีนึง
มันเกี่ยวด้วยเหรอ เหรอไม่รู้เรื่องอะไรมันเหมือนการถ่ายรูป
นิ้วเข้า แล้วก็ลูดขึ้น
ขึ้นอีกหน่อยนะ
อืมไม่ไม่อันนี้เก็บเฉยๆผมเก็บรายละเอียด เนี่ยกรอบทรงประมาณเนี้ย
อันนี้ก็คือ
มันมันจะกลืนกลืนกันหน่อย
คือหูเขา
เออเออหูเขาสูง
หูจะเป็น
<laughs> หูเขาสูงไม่ใช่แล้วทางหลังมันเลยจุดทุยไง
ผมตรงนี้เขาบางขึ้นไปสูงก็จะ
เออใช่ผมบางใช่เราก็อยู่ในเกณฑ์ของตรงกลางนี่แหละแล้วก็มาไล่
ต้องต้องมองหัวลูกค้าให้ออก
ให้มันใช่ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวพี่เอามาเล็มหนวดให้ลูกค้าเอาแต่เล่นมาเล็มเมื่อกี้ผมทำลายไว้ให้ แกหล่อแล้ว
มันนะลุมมานะ
อืมอ่ะเล็ม
ลุมมานะ
<coughs> เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้สะอาด อืมอ่ะยังหล่อยัง
เมื่อกี้พี่ไล่
หล่อ
ตาน้อยแกออกจากชุมชนไป
ถึงข้างหลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่รับรองหล่อ
โอเค
อ่าอ่า
เฟี้ยวเลย
เรียบร้อย
สมมติว่านี้เป็นเป็น เซต
ก่อนสมัยก่อนขี่รถสามล้อกัน
เป็นแบ่งเป็นสามส่วนนะหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง
สมัยก่อนสุโขทัยรุ่งเรืองปั่นสามล้อกันวันหนึ่ง
ที่เราตัดไปเมื่อกี้ ต่อไปคือส่วนนี้
บัตรร้อย
ไม่ใช่น้อยๆนะสมัยก่อนนะ
สอง ตรงนี้สาม
แจ็คต
ไลู่ไปเหมือนกัน
สามสี่คน
ไล่ไปเหมือนเมื่อกี้เลย
สี่ห้าคนมั้ง
หนึ่งสองแล้วก็สาม
ใช่เมื่อกี้พี่ทำตรงนี้ไป
เออสามล้อเต็มเอีย
ตรงกลาง
แล้วใช่ไหมโอเค
อืมชุดชุดข้างทำยัง
ไปเช้ามา
เนี่ยต่อไปก็จะเหลือเนี่ย
รับ
เอออ่า
สองข้างนี้
นักเรียนรอ
อ่าอ่าชุดข้างด้วย
มองมองให้เป็นภาพเนี้ยพี่เนี่ย
สมัยก่อนไม่มีรถมอไซค์นะโอ้ยสามล้อได้
ทำเหมือนกันเดะเลย เออแต่แค่
ทำเหมือนเมื่อกี้
ดีแท้
เอียงองศาเฉียงหน่อยแค่นั้นเอง
ได้อืม
แค่นั้นเอง
อยู่เที่ยวแล้ว
เออ
องศาเหมือนเหมือนที่ได้บอก
ปีละ
ก็ลุงรุนเองเนาะแต่น้อยก็ลุงรุนเองเนาะ
มันมันถ้าผมเป็นไม้จิ้มฟันอะ ออกจากหัวมาไม้จิ้มฟันมัน
ได้ประจ
ประจำขาประจำ
มันจะพุ่งไปทางไหนเนี่ยถ้ามัน
<laughs> ตะลุ
ไม้จิ้มฟันออกทางนี้มันก็จะพุ่งออกไปทางนี้อ่าประมาณนั้นนี่พี่ก็ยกองศาให้มันแบบ
เตี้ย เจ๊หล่อ
ตามรูปกะโหลกครับ
ผมบอกว่าถ้าฝึกหัวหุ่นยังไงฮะเวลาทำงานจริงมันก็อย่างนั้น
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็ผิดพลาดอะไร
อืมใช่พี่ ครับ ครับ
เราไม่เข้าใจอะไรเดี๋ยวไปทำหัวหุ่นซ้ำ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 
เออยีหลอยีหลอเออเคยงั้นนะรู้จัก
ขอลองทำให้ดูเต้อธิบายไม่ถูกจริง
ยีหลอ นะ
เนี้ยอันนี้คือชุดชุดชุดหนึ่งใช่ไหมพี่ จริงชุดหนึ่งมีแค่กลางนิดเดียวนะ เนี่ยพี่ก็ดูตั้งแต่ช่วงช่วงหัวหัวเขาพี่สอกเข้าไปครับหัวลุงที่สอกเข้าไปตรงเนี้ย เนี่ยพี่ก็หวีขึ้นมาเลย
โอ้เรียบร้อยหล่อเฟี้ยว
รอแล้ว พี่ดูตรงไหนสั้น ก็ตั้งด้านนี้เป็นไกด์เพราะว่าผมหน้ากับชุดนี้มันคนละส่วนกันอยู่แล้ว
หลอเจ้นะ นานเนเกาแป๊ะเรียบร้อย
พี่ก็ดูอันที่มันสั้นที่สุดอะ แล้วก็ตัดให้มัน